สวัสดีครับพบกับผมนะครับเฮียไก่บ้านเศรษฐีนะครับ อ่างวดนี้นะครับเป็นงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลนะครับ อ่าเราไปดูข้อสองแรกนะครับสองแรกเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เป็นฝ่ามืออรหันต์นะครับของอนันตโชคนะครับศูนย์กับหนึ่งมาตัวนะครับศูนย์กับหนึ่งมาตัวหนึ่งนะครับซองที่สองนะครับเป็นนกตาทิพย์นะครับนกตาทิพย์ให้ห้านะครับเด่นห้าตัวเดียวเลยโดดๆนะครับ มีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้จริงๆแล้ว นะครับผมได้ติดตามเขาอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ซองต่อไปซองต่อไปจะเป็นม้าสีหมอกนะครับ ม้าสีหมอกเนี่ยนะครับจะให้เด่นสองรองสามนะครับ สองตัวก็จะมีสองศูนย์ สองเจ็ด สามศูนย์ สามเจ็ดนะครับส่วนล่างนะครับก็จะให้เด่นห้านะครับมีห้าหนึ่ง ห้าหก แปดหนึ่ง แปดหกนะครับ ก็นะครับลองพิจารณากันดูนะครับ ซองต่อไปนะครับจะเป็นเจ็ดเซียนนางพญานะครับเจ็ดเซียนนางพญาเนี่ยข้อมูลเขาก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ เขาจะให้ที่เลือกบนให้วิ่งหนึ่งนะครับวิ่งหนึ่งตัวเดียวนะครับก็มีหนึ่งสี่หนึ่งหก สามตัวก็จะมีสองหนึ่งสี่ สองหนึ่งหกนะครับส่วนล่างนะครับให้แปดนะครับวิ่งแปดตัวเดียวนะครับสองตัวก็จะมีแปดสี่แปดห้านะครับแปดสี่แปดห้านะครับก็ลองพิจารณาดู นะครับต่อไปจะเป็นเลขของเฮียไก่นะครับเฮียไก่บ้านเศรษฐีนะครับ สูตรที่ไม่เหมือนใครนะครับ มีทั้งเข้าทั้งหลุดนะครับแต่ส่วนใหญ่จะหลุด <laughs> งวดนี้นะครับให้วิ่งแปดนะครับแปดบนแปดล่างนะครับนะครับถ้าชื่นชอบก็จัดไปนะครับ ส่วนเลขแพ้เนี่ยนะครับก็จะมี หนึ่งแปดห้าสองหกนะครับเลขห้าตัวแพ้หนึ่งแปดห้าสองหกนะครับถ้าจับสามตัวก็จะมีหนึ่งสองห้า หนึ่งสองหก หนึ่งสองแปด หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าแปด หนึ่งหกแปด สองห้าหก สองห้าแปด สองหกแปด ห้าหกแปดนะครับแต่ได้ยินมาคร่าวๆเนี่ยห้าหกแปดค่อนข้างจะดังมากซึ่งไม่รู้ว่าเลขดังมาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะ ถ้ายังไงก็นะครับอ ลองดูนะครับถ้าดังมากๆก็อย่าไปเล่นนะครับเสี่ยงมันมันมันเสี่ยงมันเสี่ยงพอสมควรวันนี้แค่